กองทัพบกโดยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามนำคณะแม่บ้านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลส่วนตำบลบ้านฝายแตกตำบลกุดอ้ออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าเยี่ยมนายเสถียรคานประเดิมบิดาของกำลังพลของหน่วยซึ่งป่วยพิการด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกทั้งนี้ทางสมาคมได้นำเจ้าหน้าที่ของหน่วยเข้าชี้แจงรายละเอียดพร้อมให้คำแนะนำในการดำเนินโครงการประกอบอาชีพเสริมแก่ผู้พิการตามมาตรา สามสิบห้า วงเล็บ เจ็ด เพื่อสร้างรายได้ดำรงชีพให้กับผู้พิการและครอบครัวซึ่งอยู่ในความดูแลของหน่วยพร้อมทั้งได้เข้าเยี่ยมมารดาของร้อยเอกนฤดลอุดศรีขันธ์กำลังพลของหน่วยซึ่งป่วยด้วยโรคมดลูกโตซึ่งทางสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้งและจะดูแลสิทธิของกำลังพลและครอบครัวให้ได้รับประโยชน์สูงสุด